จบลงกันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 นะครับในคู่แรกนะครับตอน 6 โมงครึ่งนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่สามารถเก็บ 3 แต้มกลับไปได้นะครับ แม้ว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ก็สามารถประคับประคองตัวเองถูๆไถๆไปจนหมดเวลาได้นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับมาแผนเดียวเลยคือการโยนบอลเข้าไปกดดันให้กับลิซันโดมาร์ติเนสนะครับกดดันแผงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็บอกว่า ลิซันโดมาร์ติเนสก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แม้จะมีข้อผิดพลาดบ้างในบางจังหวะนะครับแต่ว่าก็รอดพ้นจากการเสียประตูไปได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเชดำกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตันเพียงคนเดียวนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรกับแผงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะรายคนนะครับเรามาไล่กันที่ผู้รักษาประตูกันเลยครับดาวิดเดเกอาครับต้องบอกว่ามีช็อตเซฟสวยๆหลายครั้งนะครับแล้วก็มีจังหวะเซฟจ่อๆของลูกโหม่งของเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเซฟช่วยชีวิตหลวงพี่เดเราเข้าสิงเหลือเกินครับวันนี้ ส่วนแผงหลังนะครับอย่างลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีข้อผิดพลาดในจังหวะ 2-3 จังหวะนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีส่วนสำคัญกับ แผงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆครับในการบิวอัพเกมนะครับนอกเหนือจากราฟาเอลวารานแล้วนะครับแล้วก็ลูกพื้นอะไรเนี้ยเขาก็ทำได้ดีนะครับในการ ตัดบอลดักทางอะไรเงี้ยต้องบอกว่าลิซันโดมาร์ติเนสทำได้ดีเลยทีเดียวแม้ว่าลูกกลางอากาศก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่แต่ว่าเชดำก็ไม่สามารถทำอะไรลิซันโดมาร์ติเนสได้ครับในวันนี้นะครับ ส่วนราฟาเอลวารานต้องบอกว่าประสบการณ์ของเขาช่วยทีมได้เยอะมากเหมือนอย่างที่นัดเจอลิเวอร์พูลนะครับ ราฟาเอลวารานก็ยังอยู่ในฟอร์มที่คงเส้นคงวาของเขานะครับก็ อาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ก็เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับเลยนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับแบ็กซ้ายนะครับไตเรลมาเลเซียที่ต้องบอกว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลมากๆครับการดักทางการบังบอลนะครับการครองบอลความนิ่งต้องบอกว่าเป็นแบ็กซ้าย อายุน้อยที่ครบเครื่องเลยทีเดียวแล้วต้องบอกว่าเป็นหนึ่ง key man สำคัญในยุคของเอริกเทนฮากเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับไตเรลมาเลเซียนะครับส่วนเดียโก้ดาโลก็ต้องบอกว่าการเปิดบอลของเขาก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีมากครับในครึ่งแรกที่มีโอกาสเปิดบอลได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่าเจ้าตัวดันเปิดเหินออกไปจนบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่สามารถเข้าชาร์จลูกนั้นได้นะครับในครึ่งแรกถ้าใครได้ดูนะครับแต่ว่าก็เหลือเชื่อครับที่เขามาทำแอสซิสต์ในนาทีที่ 55 ให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้นะครับแล้วก็เป็นประตูชัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ด้วยสำหรับสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีเลยทีเดียวนะครับในการสกัดการทำเกมรุกของคู่ต่อสู้นะครับการตัดฟาวล์หรือแม้แต่การเชื่อมบอลกับคู่เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นมากแต่ว่าก็มีส่วนสำคัญในการเล่นเกมรับเหมือนกันนะครับวันนี้ ส่วนคริสเตียน เอริกเซนก็ตามสไตล์เดิมครับ การเข้ามาเชื่อมบอลของเขาและการวางบอลยาว มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ การทำเกมสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่ ส่วนมากจะเป็นอีริกเซนครับที่เป็นตัววางบอลยาวให้กับปีกหรือแบ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ ส่วนบรูโน่ ฟร์นันเดสนะครับก็เล่นในมาตรฐานของเขาครับก็อาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่ว่าก็มีส่วนสำคัญกับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูชัยในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสสำหรับจาดอนซันโชนะครับวันนี้ก็ถูกส่งลงมาเล่นปีกซ้ายนะครับแล้วต้องบอกว่าการเลี้ยงกินตัวของเขาก็ทำได้ดีครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่มีใครมาคอยเอาบอลต่อจากเขานะครับทำให้มันต้องจำเป็นที่ต้องถูกไถลากเข้าไปจนบอลมันเสียครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสในการ killer pass หรือสร้างสรรค์ประตูให้กับเพื่อนๆได้ครับ ต้องบอกว่าถ้าหากเพื่อนวิ่งทำทางให้ดีกว่านี้ซานโชอาจจะดูมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับสำหรับเกมในวันนี้ ส่วนอีแลงกาก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ความเป็นอีแลงกาครับก็คือการเล่นบอลทางเดียวครับ ไม่ค่อยมีมิติอื่นๆ หรือลูกเล่นอื่นๆเลย แล้ววันนี้ที่เจอกับเชเนโปก็ต้องบอกว่าเอา อีแลงกาอยู่เลยและอีแลงกาก็คือดูไม่มีประโยชน์เลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันนี้ ส่วนกองหน้าตัวเป้าอย่างมาคัสแรชฟอร์ดนะครับวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะเจอกับกองหลังอย่างซาลิซูแล้วก็คอชชับนะครับที่เอามาคัสแรชฟอร์ดอยู่หมัดเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสในการส่องประตูสักเท่าไหร่นะครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด ส่วนครึ่งหลังที่เปลี่ยนคาเซมิโร่ลงมาก็ดูยังจับจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการจังหวะเข้าบอล พลาดอยู่ 2-3 จังหวะนะครับ ก็ต้องรอปรับตัวกันไปครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นแมตช์แรกก็เลยมาคิดแล้วว่าทำไมวันนี้คาเซมิโร่ไม่ได้ลงตัวจริง ก็พอเข้าใจแล้วครับว่าอีริกเทนฮากคิดถูกนะครับที่เอาคาเซมิโร่นั่งสำรองก่อนเพราะว่า มันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับสำหรับการเปลี่ยนจากบอลสเปนมาเล่นในฟุตบอลอังกฤษนะครับ และวันนี้แม็กโทมิเน่ก็ทำได้ดีเลยทีเดียวถ้าหากจะเปลี่ยนตัวเขาออกมันก็ ดูจะอะไรที่ทำร้ายจิตใจแม็กโทมิเน่กันเกินไปนะครับ และถ้าหากคาเซมิโร่ลงมาแทนแม็กโทมิเน่เลยเนี่ยรูปเกมอาจจะ ไม่ได้ดีไปกว่านี้ก็ได้นะครับ อาจจะเผลอๆอาจจะโดนตีเสมอด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอีริกเทนฮากถือว่าคิดถูกนะครับที่เก็บแม็กโทมิเน่ไว้ก่อน และส่งคาเซมิโร่ลงมาเสริมกับเฟสนะครับวันนี้ ครึ่งหลังวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ โดนเซาท์แฮมป์ตันกดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่โชคดีที่มาได้ประตูชัยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ต้องบอกว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนัดหน้าจะไปพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่านัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บ 3 แต้มต่อไปได้หรือเปล่านะครับในเกมถัดไป หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ